ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะอ่า Tiger TV ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่า ซอยนี่ งามวงวาน ยี่สิบห้า แยก สิบแปด นะเออจะมีเซเว่นสาขาอยู่ใหญ่อยู่ เป็นเซเว่นที่มีอ่าลานจอดรถใหญ่ที่สุดเลยเพราะว่าในซอยเนี้ย มีเซเว่นไม่ต่ำกว่าสามสาขานะ ถ้าเกิดตรงไปข้างหน้าเนี่ยปากซอยจะมีหนึ่งสาขา ตรงนี้เป็นช่วงกลางซอย สองแล้วก็ถ้าเข้าไปอีกจะเป็นสาขาที่สามทั้งซอยนี่มีเซเว่นถึงสามสาขาเออซึ่งผมก็เข้าทุกสาขาเลย แต่ว่าผมชอบเข้าสาขานี้สุดเพราะว่าเป็นสาขาที่เออ ใหม่สุดแล้วก็ใหญ่สุดด้วยในซอยของผม แต่ว่าเออตัดไปอีกสองตัดไปอีกซอยหนึ่งก็จะมีตัดไปอีกซอยหนึ่งก็จะมีก็คือ บริเวณใกล้ๆผมเนี่ยในไม่เกินห้ากิโลอ่ะมีเซเว่นไม่ต่ำกว่าแปดสาขา โคตรอย่างเยอะเลยอ่ะเออซึ่งวันนี้นะผมไม่ได้มาถ่ายในเซเว่นนะผมว่าผมจะ พาไปกินนี่ไอซูมไม่ดูเลย นี่นี่ไฟส้มๆไหมนี่เป็นอ่า อาหารที่ผมชอบกิน ถ้าเกิดใครมีเพื่อนผมใน Facebook จะรู้ว่าผมชอบกินอะไร จะรู้เลยว่าเป็นร้านอะไรนะเออ ก็ ร้านนี้นะจะตั้งอยู่ที่นี่ โอ้โหลมแรงมาก เออกลางวันร้อนอ่ะ แต่กลางกลางคืนอากาศมันก็กลางคืนก็ร้อนกลางคืนก็เย็นนะ แต่ตอนนี้คือลมแรงลมแรงมากแล้วก็ เอ้ยดูฟ้าดิ ไม่มีดาวเลย แล้วก็เมฆดูแดงๆด้วยนะเหมือนฝนจะตก มีเขาว่าฝนจะตกนะเนี่ย เออ ก็ ร้านนี้นะ ร้านที่ผมยังไม่บอกชื่อเนี้ย มันจะตั้งอยู่นี่ ซอยงามวงศ์วาน ยี่สิบห้า แยก แปด เออ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นร้านอะไร โอเค ซึ่งถ้าเกิดใครติดตามผมอยู่ใน Facebook จะรู้เลยว่าผมชอบกินอะไรร้านนี้ ผมถ่ายลงเฟซบ่อยมาก แต่ เพิ่งได้มีโอกาสมาถ่ายในลงช่อง YouTube เพราะว่าผมเพิ่งจะกลับมาทำช่อง YouTube ได้ไม่นานนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันร้านอะไร ตรงนี้มาลูกชิ้นด้วย แต่นี่ผมกินร้านนี้ อุ้ยรถนี่รถมา อะไร นี่นะครับ จะเป็นอ่า อะไร
สวัสดีครับไทเกอร์
สวัสดีครับพี่อ่า
วันนี้เอาเส้นอะไรเอ่ย
มีเซตอะไรมั่งพี่วันเนี้ย
มีครบทุกเส้นเลยบะหมี่เส้นหมี่แต่ไทเกอร์กินแต่บะหมี่แหละไม่เคยกินเส้นอื่นหรอกใช่ไหม
ครับทุก ผมก็กินมาม่าอยู่นะ
ใช่ไหมวันนี้จะเปลี่ยนเป็นมาม่าเหรอ
ไม่เปลี่ยนอ่ะเส้นหมี่เหมือนเดิม
นั่งกินหรือ นั่งกินหรือกลับบ้านวันนี้
อะ
เอานั่งกินหรือกลับบ้าน
กินนี่กินนี่
จัดไปจัดไป
เปลี่ยนเปลี่ยน feel มั่ง กิน
หนักเครื่องเลยนะพิเศษเลยนะ
ได้พี่จัดมาเลย
โอเคจัดไป
เออ
เดี๋ยวพี่ติดคิวนะพี่ขออีกสามชุด
ได้พี่ไม่หาเราได้อยู่แล้ว
โอเคโอเค ได้ครับโอเคครับรอก่อนนะ
ครับ ได้พี่ นี่จะเป็นอ่า ก๋วยเตี๋ยวไก่ มะระอ๋อมีชื่อเพจด้วยเพจขายดีๆ กดรถมา รถไปก่อน
ระวังรถด้านหลังนะ
อืมเดี๋ยวรถโดนสอย
รถข้างหลังขับเร็วด้วย
เนี่ย มีพี่เพจขายเพจขายดีดีเตี๋ยวไก่มะระเออเตี๋ยวไก่มาเดี๋ยวก็เตี๋ยวไก่มะระ
มาละ เหมือนเราพูดอะไทเกอร์เหมือนเราพูดเลยขายที่เตี๋ยวไก่มะระอะไร
อ่าขายดีจริงร้านนี้เชื่อเลยลูกค้าเยอะประจำแหละ สูตรไก่ตุ๋นสมุนไพร เครื่องยาจีน
เครื่องยาจีนอ่ะ
นี่ไม่ใส่ผงชูรส
แล้วก็ไม่ใส่กัญชา
ไม่ ไม่มีกัญชาด้วยโอ้นี่ขนาดไม่ใส่กัญชาผมยังติดขนาดนี้เลยนะ นี่ นี่จะมีราคาธรรมดาสี่สิบสี่ห้าพิเศษ พิเศษห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเลือกได้จะเท่าไหร่เกาเหลาก็มีเท่ากันเลย อ่า โอ้โห พิเศษ พิเศษแปดสิบเลยเหรอ
อันนั้นหักเครื่องแบบจุกเลยอิ่มจุกอะไทเกอร์
ใช่ อันนี้ หยุดทุกวันอาทิตย์ร้านนี้แต่บางทีมันเขาวันอาทิตย์ก็ไม่หยุด อ่า เดี๋ยวแอบมาดูแม่ค้าทำหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ โอเคครับหลังจากที่เราผมรออ่าให้ลูกค้าหมดก่อนนะรอประมาณมาชั่วโมงกว่าๆเกือบชั่วโมงครึ่งนะ เนี่ยตอนแรกอ่ะของมันมีเต็มเลยนะเนี่ยจะมีเลือดเป็นก้อนนะมีเลือดเลือดเลือดหมูเลือดไก่เลือดไก่นะรู้สึกใช่ไหมพี่
เลือดไก่ไม่มีเลือดหมู
เออเลือดไก่เป็นก้อนนะหมดแล้วก็พวกเครื่องพวกเนื้อพวก
เกลี้ยงเลย
น่องเนี่ยมันจะมีมันจะมีอกมีน่องแล้วก็มีตับใช่ไหมพี่แล้วมีหนัง
มีเครื่องในทั้งหมดเลยมีหนังขาข้อเลือดมีครบหมดเลย
เครื่องใน หมดนี่ตีนก็จะหมดแล้ว
ดีนะที่สั่งไว้ก่อนเมื่อกี้เกือบไม่ได้กินแล้วนะ
เออ นี่แล้วก็ในหม้อน้ำซุปจะหมดแล้วด้วย
จะหมดแล้ว
เออคือผมมาตั้งแต่ชั่วโมงกว่าที่แล้วอ่ะชั่วโมงครึ่งแล้วก็ ตอนแรกก็จะถ่ายยาวแต่ลูกค้ามาเรื่อยๆก็เลยนั่งรอจนแบบจะหมด
บอกแล้วบอกแล้ว
ดีนะที่ ดีนะที่แม่ค้าเขา แบ่งแยกกับผมไปแล้วนี่เส้นผมกินเป็นเส้นบะหมี่เหลือง แต่ปกติจะมีทุกเส้นนะจะมีเส้นอ่าเส้นหมี่มีเหลืองก็มีมีหยกด้วยแต่วันนี้หยกไม่มีแล้วก็มีเส้นวุ้นเส้นเส้นมาม่าเส้นขาวเส้นใหญ่เส้นเล็ก ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
เส้นวุ้นเออมีหลายเส้น
มาม่ามี เอฟ เอฟ มีมาม่าน้ำข้นน้ำใส
อ่า ใช่มีมาเอฟมีสามรสได้เลือก
ลูกค้าคะวันนี้หมดแล้วค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ค้ามาใหม่ค่ะ
อ่า หมดแล้วผมก็เกือบไม่ได้กิน นี่เห็นไหมคะจะเส้นไปลวกแล้วก็ใส่เครื่องปกติผมจะซื้อ
ขับเลยนะ
โอเค นี่ปกติผมจะซื้อกลับกินที่ห้องแต่วันนี้พิเศษ มันถ่ายแล้วต้องกินที่ร้านเลยนี่ เกือบไม่ได้กินนั่งรอชั่วโมงครึ่งโอ้โห วันนี้กะเลือกวันที่ว่าเออวันนี้คนน่าจะน้อยมันก็น้อยแต่ว่าคนมาเรื่อยๆตอนลวกไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวบอกเออนี่อันนี้ตัวลวก
แม่งงเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ไทเกอร์เขาเอาไว้นี่อยู่
อ่านี่มีเส้นมีผัก ใส่น้ำมันกระเทียม
นิดนึงนะวันนี้
โอ้ยหอม
ใส่เต็มที่
หอมเลย โอ้ หอมเลยเนี่ยหิวแล้วชั่วโมงมาชั่วโมงกว่า ลอง
เอาอยู่ไหมสามก้อน
อ่ะ โอ้อยู่
หรือจะจัดอีก เอาอยู่ไหม
อยู่แล้วแหละ น่าจะอยู่แล้วแหละ
ขานี้ชอบกินหัวไชเท้าจัดไป
สุดท้าย
มีอะไรใส่ให้หมดนะ
ใส่หมดเลยคนสุดท้ายแล้วเนี่ย
โอเคเพราะสุดท้ายแล้ว
มาแต่ จำได้ตอนนั้น เก้าโมงสี่สิบ เอ้ยทุ่มสี่สิบหกตอนนี้
นี่นะ
สามทุ่ม
เครื่องใส่ไปเลย
โอ้ใส่เต็มเลย
จัดหนักจัดเต็ม
เออรอมา เออสองชั่วโมงชั่วโมงยี่สิบนาทีได้อะชั่วโมงเกือบเกือบสามชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่งอะรอมาก็ผมมาแต่เก้าโมงเอ้ยบ่ายโมงไม่ใช่บ่ายโมงทุ่มทุ่มสี่หกเออ
สี่หกเออ
เออทุ่มสี่หกไปยืนไปยืนถ่าย
มาช่วงเย็นพี่แนะขายช่วงเย็น
เออไปยืนในปากซอยโอ้ยต้องเย็นแสงไม่สวยเนี่ยรอแสงไฟสีส้มเนี่ยช่วยได้เยอะเลย
แหละอยากให้ผ่าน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 เป็นไง
เนี่ย
หมดเกลี้ยงเลย
ลูกค้าเยอะไงก็แบบรอไปก่อนไม่เป็นไร เนี่ยตามจริงมันมีของเต็มตู้นะมีน่องมีอกมีไส้มีเครื่องเครื่องในตับเอออะไรเต็มหมด อันนี้โชคดีแม่ค้าเขาล็อกไว้ให้นี่ตามจริงมันมีเลือด
เลือดก็หมดเกลี้ยงเลย
อืมใช่ ของชอบนะเลือด โอ้ เดี๋ยวมีเดี๋ยวเสร็จจะมาปรุงมีของปรุงด้วยจะมีนะอันนี้จะเป็นอ่า น้ำพริกเผา อันนี้พริกป่นอันนี้มีถั่วแล้วก็มีน้ำตาล มีน้ำส้ม แล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็มีซีอิ๊วดำอันนี้ทีเด็ดเลยซีอิ๊วดำใส่แล้วโอ้โหน้ำซุปหอมขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงแม่ค้ากำลัง หาหัวไชเท้าให้อยู่
เท้าให้อยู่
นี่หัวไชเท้า
เห็ดหงเห็ดหอมใส่ไปเลย
โอ้ยหอมก็มา
นี่เห็ดหอมใส่ไป มีอะไรใส่ให้หมด
นาน
ขับออกมาแบบแบบสภาพ บอกบอกบอกลูกค้าให้พี่แนนด้วยนะก็หมดแล้วออเดอร์หมดแล้ว
ๆเดี๋ยวกล้วยบอกให้แม่บอกแม่หน่อย
พี่คะ
ครับหมดแล้วครับพี่
แม่ค้าหมดแล้วค่ะจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วครับของที่เหลือนี่คือผมไปแล้วใช่ไหม
เอาเปื่อยไปหน่อย
โอ้ดูแม่ค้าดิใส่มาเต็มเลยอ่ะโหนี่พิเศษสุดๆใช่ไหม อันนี้คือ วี ไอ พี ใช่ป่ะปกติ
วี ไอ พี วี ไอ พี
ปกติไม่ได้ขนาดนี้ อันนี้คือ วี ไอ พี
ล้นชาม
ไม่เดี๋ยวลูกค้ามาซื้อแล้วบอกเออทำไมไม่ได้เหมือนในคลิปอ่ะอ๋อนี่คืออันนี้มัน วี ไอ พี อันนี้มันพิเศษ สุดท้ายแล้วใส่หมด
มีอะไรใส่ให้หมดเต็มคาราเบล
เออ นี่
ใส่น้ำซุปเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะก็ได้พี่กุกขิก็พอ นี่ ใส่เข้าไป
ใส่ไปเลยเตรียมเจียวเยอะๆอร่อย
นี่ เออ นี่ดูไหมครับนี่
ใส่ไปเลย
ใส่เต็มๆไม่กลัวเจ๊งไม่กลัวขาดทุนใช่ไหม
ไม่กลัวขาดทุนนี่นะคะ
นี่ นี่ไอ้ดูเดี๋ยว
เต็มคาราเบล
โอเคเดี๋ยวพี่ถือเดี๋ยวมาถ่ายถ่ายจะถ่ายหน่อย ใส่ปกคลิป
อันนี้เครื่องไม่เต็มเท่าไหร่
ได้อยู่
ที่จริงจะต้องมีน่องด้วย
เออเดี๋ยวก็ได้แล้วใช่ปกติจะมีน่องมีอก
มีขามีข้อเอาขาพ่อได้ไหม ขาเอาไหม
ใช่ ขาไม่เอาวิ่งไม่ชอบกินไม่ชอบกิน
เออใช่ไทเกอร์ไม่ชอบกิน
ไม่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 ชอบกินขา
น้ำซุปพอปะ
ได้แล้วกูขิกพี่ นี่เดี๋ยวมาปรุงต่อไปฝาฝา มันต้องมีฝามันรองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนว
นี่ นี่ครับถ่าย นี่ทำปกคลิปถ่ายด้วยโอเคใส่ซ้อนนี่ตะเกียบโอเคผมจะปรุงก่อน แต่วันนี้ผมจะไม่ปรุงแบบปกติผมเคยปรุงนะว่าถ้าเกิดปกติผมกลับกินที่ห้องผมจะปรุงหนักกว่านี้ผมจะใส่ ผมจะปรุงหนักมากเลยปรุงรสจัดแบบพริกเผาอ่ะผมใส่ประมาณห้าหกช้อน ใส่แบบบุญพูนะแต่วันนี้ผมจะใส่สักสองสามช้อนพอเล็กน้อยๆเพราะว่ากินแบบ ไม่อะไรมาก โอเคกล้องจะสั่นๆหน่อยเพราะว่าผมถ่ายมือเดียว อันนี้พริกเผาสามช้อนพอเล็กน้อยแล้วก็ใส่ พริกป่นอีกสักช้อนหนึ่งนิดหน่อย อันนี้กินแบบรสรสทั่วไปไม่เอาจัด ถั่วสักสอง
มันต้องมีสูตรใช่ไหม
ใช่ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลสักสองช้อน
โทษนะใส่ไปอีก
อ๋อมามา
ให้หมดเลยนะ
ให้หมดโอ้
จัดเต็ม
เต็ม เท่าไหร่พี่จานนี้ นี่น้ำ
พี่ไทเกิล
น้ำส้มอีกสัก สองหวักหน่อย แล้วก็เอ่อน้ำปลาผมไม่ชอบกินคนชอบกินเค็มแล้วใส่น้ำปลาลงไป
ปลาหมึกไม่มีนะวันนี้เอาที่พะรสไปก่อน
ได้พี่ ปกติผมกินน้ำปลาตำบึกไงชอบ เดี๋ยวนี้
แม่ค้าจะรู้ใจเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไอ้นี่ด้วยทีเด็ดอ่าซีอิ๊วดำ
ใส่ผสมกันหวานกับกลมกล่อมจะอร่อยมาก
ใช่ ใช่ มันรสชาติจะ กลมกล่อมขึ้นไปเยอะเลย แรกๆผมมากินผมไม่รู้เนี่ยเพิ่งรู้ทีหลังโอ้โหติดใจเลยอย่างนั้นใส่ตลอดเลย โอเคได้แล้ว นี่ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีผักด้วยมันจะมีอ่า ปกติมันจะมีถั่วงอกแล้วก็อะไรพี่ใบใบอะไรเรียกใบอะไรนะ
โหระพา
ใบโหระพาแล้วก็มีมะระแต่ผมเป็นคนที่ไม่กินมะระใช่เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแต่ไม่กินมะระนะหลังจากที่ผมรอมาประมาณชั่วโมงครึ่งก็ได้กินแล้วอันนี้ก็มีผักนะมีอ่าถั่วงอกแล้วก็ใบอะไรนะพี่จำชื่อไม่ได้
ใช่ มะระ โหระพา
ใบโหระพาแล้วก็นี่อันนี้พิเศษนะแล้ววันนี้แม่ค้าบอกไม่คิดตังค์ด้วย ปกติผมจะกินแบบหกสิบ
ฉลองสงกรานต์
แม่ค้าบอกสองสงกรานต์ปกติผมจะมากินถุงละเจ็ดสิบแปดสิบร้อยนึง เนี่ยดู ขายดีมากลูกค้ามาไม่ขาดผมมาตั้งแต่ตอน ผมมาตั้งแต่ตอนที่ว่าเออทุ่มทุ่มสี่หกนั่นแหละเออเริ่มคลิปเดินมาซื้อที่ปากซอยเดินมาปากซอยเดินมาถ่ายตอนแรกกะต้องถ่ายแป๊บเดียวสุดท้ายยาวเลย ยาวจนแบบตอนนี้สองตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้วเออแล้วก็นี่มีนี่เลยนะจะมีพวก
เกี๊ยวเอ้ยอันนี้อันนี้จะเป็นแคบหมู
อันนี้แคบหมู แคบหมูแล้วก็เกี๊ยวด้วยเออกรอบมากเคยเคยกินแล้วใครชอบก็ซื้อไปใส่เพิ่มได้ด้วยแต่ผมไม่ใส่หรอกแค่นี้ก็เต็มถ้วยแล้วโอเคเดี๋ยวมันเริ่มกินกันเลย
แคบหมูแล้วก็เกี๊ยวทอด
โอ้ อื้อหือ มันจะล้นไหมเนี่ย แต่ต้องคนให้เข้ากันก่อน โอ้ยดูน่ากินนะ เส้นอ่านี้วันนี้เส้นสามก้อนนะเพราะผมเป็นคนที่กินเยอะกินวันครั้งละสามสี่ก้อนถึงจะอิ่ม แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมกินอ่าช่วงแรกๆมากินร้านร้าน มากินที่เนี่ยผมกินวันละ เจ็ดแปดก้อนอันนี้คือเรื่องจริงนะแล้วก็จนแบบกินจนน้ำหนักมัน เพิ่มจนแบบผมอ้วนจนแบบรู้สึกว่าอึดอัดอ่ะอึดอัดผมก็เลยกินน้อยลงเพื่อจะลด ก็เหลือมากินวันละสามสามสี่ก้อนนะก็ลดมาครึ่งหนึ่งจากเจ็ดแปดก้อนไง ก็น้ำหนักก็ลดลดไปเยอะแล้วพุงก็หายไปก็สบายตัวขึ้น นี่โหดูดิ สี กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูเล็กน้อยแล้วกันนะเพราะผมจะไม่ถ่ายจนว่ากินหมดเพราะว่ามันเยอะ เราจะกินหมดใช้เวลานานมากด้วย โอเคตะเกียบ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ตับ ตับชิ้นเบ้อเร่อ แม่ค้าก็ไฟมาเติมให้โอ้สีโอ้โหไฟสี่ดวงแล้ว
คลาสสิกมาก
กลัวไม่แม่ค้ากลัวมองไม่เห็น นี่ตับชิ้นเบ้อเร่อยังใหญ่อ่ะ
ที่เก็บไปโต๊ะไปพังๆนะไม่ได้ไล่นะ
เอาไม่เป็นไรเว้ย
โอเค
เอาเลยผม
ไม่ใช่ลูกค้ามาถามเรื่อยๆไง
ผมยังไงก็ได้ โอ้ยอร่อยมากเลย หัวไชเท้าเนี่ย ผมชอบกินมากหัวไชเท้าเพราะว่า ต้มนานไงน้ำซุปแล้วน้ำซุปมันเข้าไปในเนื้อเลยไหม เนี่ย มันจะไม่จืดเลยมันหัวไชเท้าเนี่ยรสชาติน้ำซุปเต็มที่เลย น้ำซุปหอมมากนะถ้าใครมาซื้อแล้วดมๆได้กลิ่นเลย อืมอร่อยมาก ก็ ถ้าใครอยากลองกินก็มากินได้นะอยู่ที่อ่า เนี่ย งามวงวานซอยงามวงวานที่ห้าแยกที่แปด หน้าเซเว่นแม่ค้าจะขายสองที่ก็คือตรงไหนนะพี่
เซเว่นเอ่อเซเว่นกลางซอยตรง
จะ เซเว่นสาขาที่สาม
กลางซอยยี่สิบห้าอ่าแยกเก้า
ใช่ไอ้นู้นมันแยกแยกเท่าไหร่พี่
แยกเก้า
แยกเก้าเหรอ
เออเขาเรียกแยกเก้าอันนี้แยกแปด
อ๋อ ใช่
แยกแปดแยกเก้า
อ๋อเออเข้าไปข้างในอีกจะเลยประมาณอีกสักหนึ่งร้อยเมตรได้
เซเว่นลงไนท์อ่าเขาเรียกเซเว่นลงไนท์
เออลงลงในมันจะเป็นตลาดในซอยยี่สิบห้าถ้าเกิดเข้ามาในซอยโรงพยาบาลยี่สิบห้าแล้วก็ตรงไปถ้าเกิดเจอเซเว่นเซเว่นสาขาเนี้ยที่สองอ่ะ ที่มีลานจอดรถกว้างๆอ่ะไอ้เรือไปอีกสักร้อยเมตรจะเจอเซเว่นที่สาขาที่สาม อ่าเขาแม่ค้าจะขายช่วงประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นจะมาขายถึงประมาณปกติแล้วถ้าเกิดแม่ค้าได้ย้ายไปอยู่ตรงเนี้ยประมาณหกโมงหรือทุ่มหนึ่งถ้าเกิดไม่ติดลูกค้าอยู่ที่ฝั่งนู้นนะเออจะอยู่ย้ายไปตรงนี้ประมาณหกโมงหรือทุ่มหนึ่งก็จะขายไปเรื่อยๆจนแบบหมดหรือไม่ก็ถึงสามสี่ทุ่มก็จะกลับ
เบรกไว้ที่สี่ทุ่มครึ่งก็คือตั้งเวลาไว้สี่ทุ่มครึ่ง
อ่าสี่ทุ่มครึ่งขายเรื่อยๆไม่หมดก่อนแต่วันนี้คือสามทุ่มครึ่งก็หมดแล้ว วันนี้วันแม่ค้าเอามาน้อยด้วยเพราะว่าสงกรานต์คนมันเงียบ ปกติลูกค้าเยอะกว่านี้นะลูกค้าจะมาเต็มเลย
ต่อคิว
วันที่ผมมาซื้อ ลูกค้ามาต่อคิวแต่วันนี้คือแต่ว่ายังขายดีลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะไม่ผมรอเป็นชั่วโมงครึ่งอะรอจนของหมดอะ ตอนแรกผมมาแบบของเต็มตู้นี่คือเครื่องหมดแล้วไงเออโอเคใครอยากกินมากินได้นะเออแล้วก็ถ้าเกิดอยากสอบถามก็เพจ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ขายดีดีเตี๋ยวไก่มะระ
ขายได้ดีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอ่าโอเคไม่ก็ไปหาได้ search ได้นะจะเป็นรูปรถเข็นที่ผมถ่ายให้ดู
หน้าร้านเลยใช่ค่ะเป็นรูปหน้าร้านเลย
หน้าร้านเลย โอเคเดี๋ยวผมขอตัวกิน ต่อก่อนแล้วกันนี่เต็มถ้วยเลย ไม่ได้กินหมดไหมเนี่ย แต่น่ากินหมดเพราะหิวมากรอมาชั่วโมงครึ่ง ต้องรอ ใช่ต้องรอลูกค้าออกหมดก่อนถึงได้ถ่ายได้สะดวกสะดวกหน่อย อืม โอเคครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วเกิดชอบนะก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อใจผมด้วยนะเพราะตอนนี้ผมก็ได้กลับมาทำช่อง YouTube แล้วเดี๋ยวจะทำแบบเรื่อยๆเลยจากตั้งใจกลับมาทำแบบต่อเนื่องแล้วผมหายไปเกือบสองปีแล้วเดี๋ยวกลับมารันต่อแล้ว ก็ฝากด้วยนะคลิปนี้อาจจะเป็นอ่าคลิปแรกของการเริ่มต้นใหม่นะก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันดูด้วยนะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไปเลยถ้าเกิด ใครอยากมากินก็มาบอกได้เลยมาจากอ่าช่อง Tiger ที วี เผื่อแม่ค้าจะพิเศษให้ นะคะโอเคลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ